ชัยชนะความสำเร็จและทรัพย์ลาภสิ่งที่ปรารถนาสำเร็จผลเด้อ
สาธุ
ยอดเลย
ควันเดี๋ยวควันถูกหลวง
ต้นพระศรีมหาโพธิ์เขาจะได้ดูดธาตุทองธาตุเงินขึ้นบำรุง
แน่นอนแน่นอน แน่นอน ไม่ได้แล้วไม่ได้ ชัยสิทธิธนังลาภัง ชัยสิทธิธนังลาภังชัยชนะและความสำเร็จทั้งทรัพย์ลาภจงเป็นของพวกเราทุกคนเด้อ
สาธุ สาธุ
ในการตรายาปิวินาศ
แจกเลยครับแจกเลยแล้วเดี๋ยวเราอธิษฐาน
อันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่ามีในชีวิตเด้อ
สาธุ
เดี๋ยว
สิ่งใดที่รอคอยมานานแล้วจบกันวันนี้ขอให้ได้มาเร็วๆเด้อ
สาธุค่ะหลวงพ่อ
เป็นพรที่ลูกหลานชอบมากเลยครับ แจกได้
แจกทูบเลยครับแจกทูบเลย